ข่าวดีฟังด่วนเช็ครายชื่อผ่านไม่ผ่าน 20-21 มกราคม 68 รู้ผลรอรับเงิน กลุ่มนี้อดหมดสิทธิ์ 10,000 บาท ไม่ผ่านคุณสมบัติ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 8 มกราคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะคะเกาะติดสำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 นะคะซึ่งล่าสุดนะคะมีข่าวมาฝากพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครที่รอเช็ครายชื่อว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านบนแอปทางรัฐนั่นเองในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้ดีในครั้งต่อไปค่ะ ล่าสุดนะคะทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยแล้วนะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดนะคะขณะนี้ขั้นตอนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะยืนยันว่าจะมีการโอนเงินให้ก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 โดยขั้นตอนมีดังนี้นะคะก็คือการส่งข้อมูลจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็คือองค์การมหาชนนะคะสพร.หรือ DGA มาที่กระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบข้อมูลคาดว่าปลายสัปดาห์นี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะเรียบร้อยจากนั้นกระทรวงการคลังก็จะใช้เวลาในการจัดการอีก 3-4 วันแล้วจึงส่งให้กรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงินอีก 7-8 วัน เงิน 10,000 บาทน่าจะพร้อมแจกได้ก่อนวันที่ 9 มกราคม 2568 แน่นอนส่วนรัฐบาลจะแจกเงินวันไหนขอเวลานัดหมายกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้ชัดเจนอีกครั้งนายจุลพันธ์กล่าวอีกว่าวิธีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านไม่ผ่านจะใช้ช่องทางของแอปพลิเคชันทางรัฐเนื่องจากเป็นช่องทางที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังก็จะส่งผลการตรวจสอบไปให้กับทาง
และก็ยัง
DGA เพื่อให้นำเข้าระบบแอปทางรัฐคาดว่าจะตรวจสอบรายชื่อได้ประมาณวันที่ 20-21 มกราคมนี้ทั้งนี้ในกรณีที่ผู้สูงอายุยังไม่ผูกพร้อมเพย์หรือสิทธิตกหล่นทำให้ไม่ได้รับเงินในรอบก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้จัดทำการจ่ายซ้ำอีก 3 รอบเพื่อการตกหล่นและการให้อุทธรณ์สิทธิ์ด้วยเป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับการแจกเงิน
และนี่นะคะก็
10,000 บาทเฟส 2 นะคะก็เตรียมเฮกันทั่วประเทศได้เลยสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐ 20-21 มกราคม 2568 นี้เช็คผลพร้อมกันนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะกลุ่มไม่ผ่านนะคะก็แน่นอนนะคะ หมดสิทธิ์นะคะที่จะได้รับเงิน 10,000 นะคะแต่ก็ยังมีสิทธิ์ให้ลุ้นนะคะเพราะมีการให้ยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะคะถ้าเข้าไปตรวจสอบนะคะและขึ้นขั้นตอนที่4นะคะแสดงว่าท่านไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนั่นเองส่วนถ้าเด้งไปที่ขั้นตอนที่5แสดงว่าท่านเป็นกลุ่มผู้โชคดีที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่2ค่ะและก็ย้ำนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านสำคัญมากคือการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของท่านนะคะให้รีบผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะเช็คบัญชีของท่านด้วยว่าพร้อมใช้งานหรือไม่บางท่านนะคะไม่มีความเคลื่อนไหวของบัญชีนะคะหรือบัญชีถูกปิดใช้งานไปแล้วนะคะก็ไม่สามารถโอนเงินให้ท่านได้นะคะส่วนพร้อมเพย์นะคะอย่าผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะย้ำว่าให้ผูกกับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะและก็รอรับเงินกันได้เลยจะได้ไม่ต้องไปรอรับเงินในรอบเก็บตกนะคะเพราะก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดและก็อาจจะไม่ได้รับเงินนั่นเองในส่วนตรงนี้ก็ฝากลูกๆหลานนะคะดูแลเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่านด้วยนะคะเพราะเฟส2นี้นะคะส่วนมากเป็นกลุ่มผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะคะบางท่านก็อายุเยอะเลยจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะดูแลนะคะจะได้รับเงินไปใช้ในช่วงต้นปีใหม่กันนะคะซึ่งแน่นอนแล้วนะคะก่อนวันที่ 29 มกราคม 2568 นี้ผู้สูงอายุที่อยู่ในสิทธิเฟสที่2นะคะจะได้รับเงินทั่วประเทศแน่นอนค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่มที่หมดสิทธิ์นะคะก็คือกลุ่มที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะไม่ผ่านแล้วสามารถยื่นอุทธรณ์ได้แต่ถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วนะคะ ตรวจสอบออกมาแล้วนะคะว่าท่านไม่ผ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขจริงๆก็แสดงว่ากลุ่มนี้หมดสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทแต่จะมีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอีกหรือไม่นั้นรอติดตามนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขอให้เฟส 2 การแจกเงิน 10,000 บาทนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพราะคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะก็ รอรับเงินกันมานานแล้วนะคะ ส่วนเฟส3นะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะ ที่ลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ บนแอปทางรัฐก็คืออายุ 16 ปีขึ้นไป หรือเรียกว่าต่ำกว่า 60 ปีลงมานั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะ รอรับเงินกันมานานแล้วนะคะ และเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกเลยทีเดียวบนแอปทางรัฐนะคะ และที่สำคัญนะคะ กลุ่มนี้ไม่ได้รับเงินสดนะคะ จะได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะสำหรับระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็จะเสร็จประมาณเดือนมีนาคมนะคะ และก็น่าจะพร้อมแจกให้กับกลุ่มเฟส 3 นี้ประมาณเดือนเมษายนเป็นต้นไปนั่นเอง ก็รอนะคะ รอเป็นกลุ่มถัดไปนั่นเอง ได้แน่นอนแต่อาจจะได้ช้า และจะได้เมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเฟส 2 ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐ และต้องตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเท่านั้นถึงจะได้รับเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดในเฟสที่ 2 ค่ะ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอนะคะ รอประกาศว่าให้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐเมื่อไหร่นะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ มีข่าวแว่วมาว่าจะเป็นเฟสที่ 4 จริงหรือไม่ก็ต้องคอยติดตามค่ะ คลิปนี้อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ